ก่อนสวดมนต์เจริญภาวนา ให้กล่าวคำนอบน้อมพระพุทธเจ้า นะโม สามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมปจิตฉามินาสังสีโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมาอาอุนะโม พุทธายา วิราทายโยวิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวะหุม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสีโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมาอาอุนะโม พุทธายะ วิราทายโยวิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวะหุม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสีโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมาอาอุนะโม พุทธายะ วิราทายโยวิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวะหุม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ
สาธุ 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 อนุโมทามิ สวดมนต์เสริมบุญ สวดมนต์ทุกวัน เสริมพลังบุญชีวิต เพิ่มพูนบารมี พบเจอแต่สิ่งดีๆ สร้างสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว ปัดเป่าภัยพิภัย โรคร้ายได้จริง ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง